ทะเลสาบ ที่ สกอตแลนด์ค่ะ เราจะเห็น ป่าสน อุดมสมบูรณ์มาก วันนี้ค่อนข้างคลึ้มแล้วก็มีเมฆ ระหว่างทางเนี่ยเป็นเขาสูงสวยตลอดทางเลย จากเมือง Fort William ที่เป็นเมือง ตากอากาศ เอ่อ เป็นเมือง เอ่อ vacation ของของคนน่ะนะคะ ของ แล้วก็กำลังเดินทางมุ่งหน้าไป Edin เอดินบะระ สองข้างทางสวยมากค่ะ ตรงนี้เป็นจุดพักรถ ยืนตรงเนี้ย เหมือนมอง ที่เราเห็นในหนังเลยค่ะ เป็นทะเลสาบกว้าง มีฝูงเป็ดตรงนั้นด้วย แล้วก็ มีภูเขา จะเห็น ป่าสนนะคะ และก็ลองสังเกตตรงช่องนั้นมีเริ่มมีการตัดตัดสนละ จากที่ประเมินดูคิดว่าที่นี่น่าจะปลูกสนเป็นพืชเศรษฐกิจ เพราะว่าที่ผ่านมาก็จะมีการตัด เป็นล็อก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  เมื่อถึงอายุที่สามารถที่จะเอามา ทำไม้ขายได้ บรรยากาศดีมากค่ะ แต่ที่นี่นี่เราต้องทำความคุ้นเคยกับอากาศของทางอังกฤษทางสกอตแลนด์คือ สามารถที่จะ ฝนตกฝนปลอย แดดออกได้ อยู่ตลอดเวลาในหนึ่งวัน ผมคนนางฟ้าค่ะ รายงานจากสกอตแลนด์ ประเทศอังกฤษค่ะ